ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ตอนนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ฝากมาทาง Facebook ของเรานะคะ True เอ เอฟ Thailand นะสามคำถาม เดี๋ยวพี่ออมเลือกมาตั้งใจฟังดีๆ
ค่ะ
คำถามแรกนะคะ เป็นคำถามจากคุณประพัฒสอน ส่งมาถามว่า BaiMohn ประทับใจการเรียนคลาสไหนมากที่สุดเพราะอะไร แล้วก็ประทับใจเทรนเนอร์คนไหนมากที่สุด อืม
มันก็ชัดอยู่แล้ว <laughs> หนูชอบหนูชอบคลาส
มันก็ชัดอยู่แล้ว
dance ค่ะ หนูชอบหนูชอบเต้น หนูชอบเต้นฮิปฮอป
พอยเท้าซ้ายออกมาสิ
พอยเท้าซ้าย
โอเค
พี่โซ่พอยยังไง
อ่ะย่อขา ย่อขาขวาสิลูก
น้ำหนักเออ
ย่อขาขวาเพื่อที่ส่งน้ำหนักขึ้นไปแบบนี้อัพ
พี่เอิร์ธ จิกอีก
แต่ว่าหนู <laughs> เรียนแต่ว่าเรียนไม่ต่อเนื่องอะค่ะ บางทีหนูต้องไปร้องเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะขาดขาดแล้วเออไม่เรียนดีกว่า
ก็อยากจะฝากถึงน้อง BaiMohn นะคะว่าถึงออกมาแล้วก็อย่าหยุดความฝัน อยากให้สู้ต่อไป ยังไงก็มีคนรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่อีกตั้งเยอะ
เรามาคำถามต่อไป อืม ไหนดูซิคำถามนี้จะตอบว่ายังไง จากคุณ คุณนะคะ สะกดมาว่า K O O N T Z นะคะ เขาถามว่าในบ้านเนี่ย มีกระแสจับคู่เยอะแยะมากมายเลย แล้วส่วนตัว BaiMohn แอบปลื้ม พี่ผู้ชายคนไหนในบ้านเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เป็นเป็นส่วนๆหรือว่าทั้ง
เป็นเป็นส่วนๆ หนูมีแยกเป็นส่วนๆด้วยเหรอคอตัวขา
ก็ก็ก็จะถ้าถ้ามีแยกเป็นส่วนๆก็จะแบบจะชอบตาพี่ไบร์ทอย่างเงี้ยค่ะ
ไหน BaiMohn มาร้องให้ฟังดิ
I heard that you're
เอารีโมทมาเดี๋ยวพี่
settled down, that you found a girl and you know how the time flies only แล้วมันก็ค่อยจะมาตรงนี้อีกแล้วค่อยมาตรงนี้แต่มีข้อต่อ
ไม่พี่มันสูงๆอ่ะ
แต่ในเชิงชู้สาวยังไม่มีนะ
ไม่มี
เออชอบเป็นแฟนยังไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยใช่ไหมอ่ะโอเคเคลียร์นะคะคุณผู้ชม
พี่ก็อยากให้กำลังใจ BaiMohn นะครับว่าเออไม่ว่าถึง BaiMohn จะออกจากบ้านเพียงแค่วีคที่สองแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เครื่องวัดความสามารถของเรานะครับ อยากให้ BaiMohn สู้ๆต่อไปพี่ว่าอนาคต BaiMohn คงอีกไกลแน่นอนครับพี่จะคอยสนับสนุนอยู่ครับ
คำถามต่อไป โอ้คำถามนี้ เดี๋ยวนะ พี่ออมขอหา อืม จากคุณนิจรีนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยค่ะ การมีนามสกุล AF9 และได้มาเรียนที่นี่ให้อะไรกับน้องมากที่สุด
ชอบค่ะที่มีนามสกุลแบบนี้แบบมันดูแบบ เราเหมือนเหมือนเรียนก็เราจะมีเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเป็นรุ่นของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
แล้วก็อีกที่สำคัญคือเราได้เป็นนักร้องอย่างที่เราเราอยากเป็นอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความสุข
ค่ะ
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
อืมหนูได้อะไรมาบ้าง
ก็แบบได้มิตรภาพได้สังคมใหม่ๆได้อะไรใหม่ๆทั้งที่แบบ เราไม่เราไม่รู้อะไรก็แบบจะแลกเปลี่ยนกันไปมาเสมออย่างเงี้ยค่ะได้จากครูทุกคลาสเลยได้แบบความรายละเอียดทุกอย่างที่เราไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มเติมมาจากพื้นฐานมาตรฐานจากพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
เป็นประโยชน์มาก
BaiMohn นะคะก็เป็นน้องที่เก่งมากค่ะหนูเชื่อมั่นในความสามารถของน้องและศักยภาพของน้องนะคะว่า อันเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้น ของน้องอะค่ะและน้องจะสามารถพัฒนาต่อไปและมีก้าวต่อไปที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้แน่นอนค่ะก็เป็นกำลังใจให้BaiMohnพร้อมๆไปกับหนูด้วยนะคะหนูเชื่อว่าน้องทำได้ค่ะสู้ๆค่ะ
นี่ก็คือสามคำถามนะคะสำหรับ แฟนคลับที่ส่งเข้ามาผ่านทาง Facebook ของเรานะคะ True เอ เอฟ Thailand นั่นเองนะคะคนที่ได้รับคัดเลือกคำถามเข้ามาก็จะได้บัตรคอนเสิร์ตสองใบด้วยกันนะคะในแต่ละท่านก็สัปดาห์หน้าฝากกันเข้ามาอีกแล้วกันเรายังไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ที่ต้องออกมาจากบ้านเป็นคนถัดไปถ้ายังไม่อยากให้ใครออกก็ช่วยกันโหวตนะคะ
โหหนูกลับไปด้วยนะคะ
ตึน อันนี้ไม่แน่เพราะรายการเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะคะ ส่วนตัวพี่ออมเองเนี่ยอยากจะให้กำลังใจBaiMohn นะคะหนูเป็นเด็กอายุสิบหกที่ยังอายุน้อยมาก
ค่ะ
ได้โอกาสดีๆเข้ามาอยู่ในบ้าน True เอ เอฟ เก้า ได้อะไรดีๆกลับไปเยอะแยะเลยอย่างที่หนูบอกไปนะคะประสบการณ์ต่อจากนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้หนูประสบความสำเร็จในอนาคต
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตั้งใจเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะค่ะ เดี๋ยวอยากให้BaiMohn เอ่อ <coughs> ร้องสักหนึ่งเพลง เชื่อว่าแฟนคลับคงอยากฟังเหมือนกัน มีเพลงอะไรในใจที่อยากจะร้องให้กับ คุณผู้ชมแฟนคลับที่ให้กำลังใจเราหรือว่ากำลังใจดีๆจากครอบครัว
ค่ะ
เนาะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ
จะให้จะเป็นเพลงที่ให้ทุกคนเลย
อ่างั้นเดี๋ยวคิดไว้ในใจก่อน
โอเค
และในช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราด้วยนะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ร้านอิ่มสะดวก เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทบริษัทแมกโนเลียควอลิตี้เดเวล็อปเมนต์คอร์ปอเรชั่นจำกัด True Move H เครือข่าย สาม จี Plus แต่งหน้าโดย บี เอส ซี Cosmetology ทำผมโดยร้านชิคคลับและสถานที่ถ่ายทำนะคะร้าน True Stadium by True Coffee ชั้นสี่สยามพารากอนแห่งนี้นั่นเองนะคะก็แวะมาพบเจอกับน้องๆกันได้ทุกสัปดาห์นะคะ เอาละค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รักใครเชียร์ใครนะคะอย่าลืมให้กำลังใจโหวตให้กับน้องๆในบ้าน True เอ เอฟ เก้า ต่อไปด้วยนะคะแล้วในสัปดาห์หน้าเราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นใครนั้นที่ต้องออกจากบ้านอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเป็นผู้กำหนดนะคะวันนี้เราจะลาไปด้วยเพลงเพราะๆจากBaiMohnเพลงนั้นมีชื่อว่า
เพียงเธอค่ะ
เพียงเธอนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ผ่านคืนวันโหดร้ายนานมันชั่วกาล แต่กลับมีคนห่วงใยกันสุขใจทุกวันมีเธออยู่ข้างกาย เริ่มรู้จักความหวานกับรักลึกซึ้งหัวใจ เริ่มรู้จักความหมายของคืนวัน เสียงใจฉันเอง ร้องเพลงให้เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ ร้องเพลงที่ใครไม่อาจฟังเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงให้เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ ร้องเพลงที่ฟังเข้าใจเพียงเรา
ขอให้เขาสู้ต่อนะครับใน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 สิ่งที่เขาฝันไว้ วันนี้ไม่สำเร็จวันหน้าต้องสำเร็จ